สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามอีกคือเก่าที่เก่าแต่ไม่ใช่เวลาเดิมเพิ่มเติมคือความปังสองสาวลาวพัฒนา เป็นจังใดมีผู้ใดได้ผู้ใดตามของเพิ่นบ่ สองสาวมีแต่ผู้เก่งๆพ่อแม่พี่น้องสาวน้อยวัยละอ่อนเลขลับนางฟ้า เข้าไปเต็มๆ สี่แปดแปดสี่เข้าตัวแน่นตัวเจาะ แล้วก็ ล็อกกิ๊กพารวย เข้าตัวเน้นตัวจอสองหา แต่เข้าตัวกลับเมื่อทั้งคู่พ่อแม่พี่น้องแต่ ล็อกกิ๊กพารวยตัววิ่งตัวรูดเพิ่นมาทั้งบนทั้งล่าง สองมาทั้งบนและล่างสี่ยังมาให้เห็น เกือบแตก เกือบแตกบนล่างแล้วเด้นี่พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้จับตามองเด้อของล็อกกิ๊กพารวย เพิ่นแฮงว่าโย้ยบ่เข้าโดนแล้วมาดามเอ้ยเพิ่นว่าไฟดับบ่ได้เบิ่งหยังว่าซั่นเด้เพิ่นว่า อินเทอร์เน็ตบ่มีไฟดับเมื่อวันวัน วันที่ลาวพัฒนาออกพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นบ่รู้ แล้วมื้อวานนี้ที่มาดามว่านั่นล่ะดับตั้งยามมื้อคืนมาจนว่าฮอด หมดมื้อมาดามได้ไปที่สุวรรณคูหา ได้ไปหา ที่ลงที่ลงอันคลิปเนาะมื้อวาน ของเลขลับนางฟ้า กะมีเขามีหลุดตัววิ่งตัวรูดถือว่าเดินพ่อแม่พี่น้องถือว่าเดินผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามองแล้วก็ล็อกกิ๊กพารวยเป็นจังใดสาวหน่อยไว้ขยัน ของล็อกกิ๊กกะหลุดแบบกระจุยตัวนี้ จนแฟนคลับใจถอดบ่แต่ว่าห้าน้อยนี่มาไปแท้ไปว่าอีหลีเนี่ยหมาบ่หลุดดอกวันที่ยี่สิบหกกับเข้าสอง สองหนึ่งหนึ่งสองไปนี่เนาะ แล้วก็มาเข้าอีกยี่สิบแปดหลุด สามสิบเข่า เมื่อวันที่สองอย่าว่าหลุดเด้อ ไปต่อเด้อสามตัวเลยเด้อ สามตัวเด้อล็อกกิ๊กคนสวย พาเพิ่นรวยบ่สมสายาบ่ล็อกกิ๊กพารวยทางสองเพิ่นเนาะ สมสายาบ่สายาคำว่าพารวยนี่จะพาเพิ่นรวยบ่เอาหยังไปใส่เงิน เสี่ยวหยังไปใส่เงินเอากระสอบมือเอาหยัง เอากระสอบหรือเอาหยังน้อ อ่ะผู้ใดสิตามของล็อกกิ๊กพารวยเตรียมตัวแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะเพราะเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเขามีหลุดเด้อค่ะเด้อ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพ่อแม่พี่น้องจะได้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ ล็อกกิ๊กพารวยให้มารูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งในงวดวันจันทร์ที่สองนะคะ ห้ากับหกสองตัวสี่หาง ห้าเจ็ด ห้าแปด หกเจ็ดหกแปดเบิ้ลก็จะเป็นห้าห้าหกหกสามตัวสามหางห้าหกห้า ห้า หกห้าแปด ห้าหกเจ็ดสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ โซเอเน้นไปที่หกเจ็ดแล้วก็ห้าแปดสามตัวเน้นสองหางเน้นไปที่ หกห้าแปดแล้วก็ห้า หกเจ็ดเด้อค่ะเด้อเอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง ถ้าใครจะตามของล็อกกิ๊กพารวยเดี๋ยวมาดามสิให้แคปหน้าจอไปพร้อมๆกันกับ เลขลับนางฟ้าเนาะเอามาเบิ่งของเลขลับนางฟ้าก่อนบาทนี้ว่าของเพิ่นเป็นจังใดของเพิ่นสิเข้าสิปังต่องวดบ่เพราะว่าเมื่อก่อนมีแฟนคลับเด้นี่เลขลับนางฟ้าเดี๋ยวนี้บ่มันหายหมดแล้วบ่ เป้ายางเด้อเลขลับนางฟ้าคนสวยเด้อค่ะเด้อ อ่ะสวยจริงๆสวยที่สุดสวยในซอยคันเข้าสามตัวเดี๋ยวสิให้เห็นหน้าเห็นตาพ่อแม่พี่น้องค่ะ เลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนวันที่สอง มีหกกับเก้าด้วยค่ะตัววิ่งตัวรูดเนาะสองตัวสี่หาง หกศูนย์หกสอง เก้าศูนย์เก้าสองเบิ้ลก็จะเป็นหกหกเก้าเก้าสามตัวสามหาง หกเก้าศูนย์หกเก้าสองหกหกเก้าสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ เก้าศูนย์เก้าสองสามตัวเน้นสองหางหกเก้าศูนย์เด้อค่ะแล้วก็หกเก้าสองอ่ะแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง แล้วเดี๋ยวมาดามสิให้แคปหน้าจอไปพร้อมๆกันกับเลขล็อกกิ๊กพารวยเนาะ ของล็อกกิ๊กพารวยคันผู้ใดเป็นแฟนคลับล็อกกิ๊กพารวยแล้วก็ของลับนางฟ้าเนาะค่ะเนาะ เอามาค่ะแคปหน้าจอก่อนสิไปแคปหน้าจอตามธรรมเนียมมีคือเก่าพ่อแม่พี่น้องของอันหลายๆเซียนมักของผู้ใดคอมเมนต์มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อสิลงให้เด้อค่ะเด้อเพราะว่ามาดามเหมือน อินเทอร์เน็ตบ่ดีเนาะคือมาดามเว้านั่นล่ะ ก็เลยลงซ่า จักของไผเขาแน่แล้วก็ลงไปให้แน่แล้วสำหรับผู้เพิ่นเขาเนาะเพิ่นผู้เพิ่นเพิ่นให้มาก่อนลงให้แล้วแต่ว่าสำหรับผู้เพิ่นเพิ่งให้มาผู้ใดอยากได้ของผู้ใดกะคอมเมนต์มาพ่อแม่พี่น้องคะคอมเมนต์มาเนาะค่ะเนาะอ่ะ ของเลขมีที่มาแตกสามตัวตัวสองตัวบน เข้าตัวเน้นตัวเจาะลงคลิปให้แล้วกับเลขเด่นประจำวัน เข้าไปติดตามชมได้คันผู้ใดเป็นแฟนครับ ลงคลิปให้แล้วเข้าไปติดตามชมได้เนาะพ่อแม่พี่น้องอ่ะไปต่อของเลขมีที่มาแตกหักแตกเนี่ย เพราะว่าอันของเพิ่นเข้าสามตัวตดเนาะว่าให้เข้าเข้าอีหลีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ของชอเชษชัยลงประชันกับซองสุวรรณให้แล้วเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะของชอเชษชัยหนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อเข้าตัวเน้นตัวจอเลขเด่นประจำวันลงกับเลขมีที่มาให้แล้วเรียบร้อยเนาะหลักหน่วยคือหน่วยมาถึงสองตัวอีหลีพ่อแม่พี่น้องสามตัวนี้ต้องมาให้เห็นหนึ่งตัวถึงสองตัวมาอีหลีหน่วยบนหน่วยล่างสองหน่วยล่างสี่หน่วยบนเข้าหลักร้อยเปาะสี่โอ้สองเนาะแต่ตัวนี้ยังบ่ทันได้สรุปให้เด้อค่ะเด้อได้แล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจะลงให้เด้อพ่อแม่พี่น้องหลักสิบแม่นๆแล้วก็หลักหน่วยแน่นๆเค็งๆแตกสามตัวพุ่นเด้อนี่เลขสุดนี่เนาะอ่ะแล้วก็ของดารามาดามยังบ่ทันได้ลงผู้ใดต้องการของมาดามบ่คอมเมนต์มาแน่อยากลงอยากลง <laughs> คอมเมนต์มาแน่พ่อแม่พี่น้องค่ะของเซียนหนุ่มก็เข้าไปตัววิ่งตัวรูดสองมาทั้งบนทั้งล่างเนาะอ่ะชอบของไผคอมเมนต์มาของซ่องสุวรรณก็ลงให้แล้วมาแคปหน้าจอของเลขลับนางฟ้ากับล็อกกิ๊กพารวยบาทนี่ว่าของเพิ่นสิเป็นจังใดสิเข้าสิปังบ่สองสาวของใครจะไปของใครจะอยู่เนาะผู้ใดจะได้เป็น number one ผู้ใดจะได้ขึ้นหน้าปกเป็นรอบที่สองบ่ฝั่งนี้จะเป็นโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องฝั่งนี้จะเป็นของล็อกกิ๊กพารวยแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นของเลขลับนางฟ้าแคปหน้าจอถ้าใครจะตามสองสาวสวยก้นสวยเนาะมีตัวไหนที่เหมือนกันมั่งพ่อแม่พี่น้องมีบ่ค่ะมีบ่ผู้ใดตาดียกมือขึ้นมีคู่ใดที่ตรงกันบ่มีคู่ไหนที่ตรงกันไหมคะมีคู่เดียวตัวเบิ้ลเนาะพ่อแม่พี่น้องเด้ออย่าลืมตัวเบิ้ลเด้อค่ะเด้อเบิ้ลบ่มาโดนแล้วเด้งวดนี้บ่แน่เด้อาจติดเบิ้ลเด้เพิ่นตรงกันที่หกหกเนาะเพราะว่าตัววิ่งตัวรูดหกเอาจับคู่อันใดได้แล้วข้อมูลหกตัวเด่นที่สุดพ่อแม่พี่น้องชอบกระจัดขัดก็ผ่านเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข่ามีหลุดเนาะแต่ว่าเลขลับนางฟ้าเน้นเก่าเนาะเลขล็อกกิ๊กเน้นทั้งหกทั้งเก้าเออทั้งหกทั้งห้าลับนางฟ้าเน้นที่เก้าอ่ะชอบของไผจัดไปอันบ่ชอบก็ผ่านพ่อแม่พี่น้องค่ะคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเด้อกราบขอบคุณขอบคุณล็อกกิ๊กพารวยแล้วก็ เลขลับนางฟ้าคนสวย ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องกราบขอบพระคุณหลายๆ แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี ให้ได้ไปเที่ยวลาวพัฒนากันสู่คู่สู่คนจิ้มตัวใดใดตัวนั้นเด้อพ่อแม่พี่น้อง ให้แตกสามตัวนะคะสองสาวคนสวย คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยสู่คู่สู่คนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ